ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງກໍ e ະບາຍດີປາລຸງສະ ความจะเ็ดไฉได้เาะบหมุดหารด้วยนี่น้ำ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 น้ ทายสบ,บายดีสบ,บายดีปลาลุงเอ็ดสี่มัดสุดกุลคนพ <ically S 1> ี่น้าะวันนี้เอางอยู่ที่แก่งกระเบ้าพี่น้เนาะที่มาพาลูกๆมาลิงแค่พองกระแม่นเนาะพี่น้องนี่ยสวงามพอสมควรพี่น้องตรงข้ามกับที่เป็นแก่งกระเบ้าได้พี่นาะเลยอันนี้แก่งกระเบ้าทั้งทั้งน้าดที่เป็นแนนก่งกระเบ้าบริลพาสเนาะตอนนี้กระนำขึ้นแห้งปกติหมดแล้วเราซื้อดินสกุกันยั่มีคนน้ำขึ้นมาแห้งปกติ น้ำซีขึ่นฮอดเพื่อเผื่อสาารปคนมินบอนเพื่อทั้งเลยบอนซีน้ำน้ำขึ้นแล้วตอนนี้คือว่าน้ำรลงเนาน้ำรุงนี่ระดับนี่กัสีพาเด็กมาลินไงช่วงความแรงเพื่นเอาเก่กิน้างงฮะกิน้างี่ฮะหมกินยังฮะจามจามเป็จามเป็นจามเป็นโอ้หไม่กองดีเนื้ออยู่พ่นเาเลยลืมถือน้ำมาได้พ่อนเเลย ื้อนั้ทุกใหญ่ทุกหนกาพาดิเด็กไม่เที่ยวเอ็มของเลยพี่น้องเอาโทยนโทรับอยากเห็นพี่น้องเอาโทศัรั์น้องแจ็คน้องแจ่มเนาะเพราะด้จะเปิดเครื่องได้เดี๋ยวพี่น้องนะบอจือรหัสอีเมลเลยเข้ายูทูบบ่ได้กู้ขึ้นขึสิบ่ได้ เดนไวรุ no mum, ่นกัมา่ทยหุ่ไทยยังพี่น้ะัะลากล่างรถพอมันี่ถ่วมไม่ได้บอลทีวาลินสงการพี่น้องปกติพูดละพูดน้ำอยู่พตอนนี้น้ำขึ้นล่่วงเดีนครับคำล่างรถไม่ับไปเลยอ้า น้องไปเพิ่นเคยเห็นบอน้องไปเพิ่นมามว่วบน้ำังนี่น้ำยังน้ำคลองเนาะ้คอโนมเมนบน้ำห่วยน้ำห่วยตีเ้ยเฮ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 ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้นเ้เนาะเฮ้ยเฮ้ย้ยเเ้ยเ้ยเฮ้ยเ้ยเ้ย้ยเ้ยเฮ้ยยเเยเเ ทางเรยังล่างรถอยู่เนาะปงะกนโอ้ทางเรยังล่างรดอยู่เนาะโอ้ไปรุ่นกันล่างรถหี่นาอ้เาองนาเะลหยดัมากเอ <Stars> anyway, so well. <inse lang> ่าพังหนักสิเป็น แกงกระเบลด้วยพี่น้องเด้อทางนี้แกงกระเบอท่านาเป็นแกงกระเบาของจังหวัดแกงทางนี้แกงท่านาแกงกระเบาแกงกระเบาจังหวัดมุกดาหารมุกดาหารแกงกระเบาขอโทษขอไฟอะไรพี่น้องอันนี้ได้จับเหรจังหวัดมุกดาหารด้วยนะแกงกระเบาเม่ยงควันตัวๆตรวจทำไมฮะจะเป็นงานศิลปะเลยพี่น้องไป แลนลนลลไว้ลนลนลนทำเลยลดมือจาซ้กออกกำลังขาเลย เขากอมาจากแกงกระเบากจนเมื่อจนขำไปแล้วจอนมากะื้อแม่ตับตับหมไปแล้แกงไม่แกงไม่เว้นอะล้ทำตัวพูกัพักกับเนี่ยปแล้วโอเคไป่น้งเออกระซีกินข้าวกอนพีแล้วกันเนี่เป็นพุดตาินกับพุดิ้นข้าวไปแล้วเป็นซีลายมือเราไม่ินทร่วซัพเปเป็นซีคอรินทััก่อนเพื่นว่าักไครพอลาเฮ็บก่อนพีแล้อง่านอะไรกินเลยกินประทานโมอลไรไป่น้งโอเค บันนี้กับสิขอกินข้าวกันพี่น้องโอหมื่นกว่าเดือนงามขนาดพี่น้องกับสิโอเคพี่น้องสิขอจบคลิปละคลิปเพียงสามนี่เนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เขามาจำมาชมแต่ต้นจบเนาะโดยที่โปรแกรโฆษณาสำหรับที่นี่อึ่งแฟมลีกะลาไปลงไปก่อนพบพ่อคลิปหน้าพี่น้องสบายดีมื่อสุขสุขคนพี่น้องในช่วงคำหนึ่งแรกนี่กะอ่ะกินข้าวกันพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องสบายดีเจมสบายดีพี่น้องพบพ่อคลิปหน้าพี่น้อง